สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลง แห่งการถูกหวยแดก วันนี้เราจะมา ตรวจหวยออนไลน์กันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่จะถูกกินหรือว่าถูกแดก มากับผมเลยครับ เอาละครับ ใบที่หนึ่งครับ มา เช็คให้หน่อย
ไม่ค่ะ
ใบแรกนะครับ ผมจะเช็คใบแรกนะนี่029080 029080
029 029080เนาะ
ลุ้นนะครับ
น่าเสียดายไม่ถูกรางวัล
ไม่ถูกรางวัล โอ้ ใบแรก โดนแดกจริงๆครับ ใบต่อมาครับ ซื้อมา3ใบ นี่ เราไม่ได้รวยนะครับ เราโง่เลย 707680
707680
ครับ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเลยครับ ใบที่5นะครับ 068590
0890ไม่ถูก
โอ้ถูกแดกตลอดเลย 947620
947620ไม่
ไม่ถูกเหรอ โอ้โห เอาละครับ 321208
ไม่ถูก
โอ้โห
ใบสุดท้ายค่ะ
ใบสุดท้ายครับ หลังจากที่เราแดกมาหลายใบ 152609 ไม่ถูกเลยเหรอ สรุปแล้วเราซื้อไม่ถูกเมื่อกี่ใบวะ1 2 3 4 5 6 7 8 ใบ800ไม่เป็นไรครับ
เอาไปทำกระทงให้
เอาไปทำกระทง นี่แหละครับ โดนหวยกินครับ รางวัลที่6จริงๆครับ
ใคร
มี6ใบครับ
คุณครูฝึกที่เรา
โอ้ เสียดายมากเลย